แล้วตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลาของ Men Talk Hangout กับผมท็อป ณัฐเศรษฐ์แล้วนะครับ ถึงเวลาที่ผมนะฮะต้องมาล้วงความรักของผู้ชายนะฮะที่เรียกว่าเป็น High Profile ทั้งหลายนะครับแต่ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสัปดาห์ที่แล้วที่ผมไม่มาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโดนเผา เยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ไหนๆค่ะพี่ท็อปนะคะ ช่วงนี้ทำงานเยอะค่ะ เที่ยวก็หนักนะคะโผล่ญี่ปุ่นที่อยู่ๆก็ไปยุโรปด้วยนะคะจิ๊บก็เลยยึดตำแหน่งพิธีกรแล้วล่ะค่ะ
จิ๊บครับจะเผามากไปแล้วนะครับที่เขาบอกว่าผมไม่เที่ยวมาจริงไม่จริงนะครับผมไปทำงานมานะครับเชื่อผมดิฮะผมไปทำงานมาจริงแล้วตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับอย่างที่บอกไงว่าจริงๆรายการ Mentalk เนี่ยมันน่าจะเป็นผู้ชายพูดคุยผู้ชายซะมากกว่ามั้งอย่างจิ๊บมาเนี่ยผมคิดว่า สัปดาห์นั้นเซาไซด์ต้องมีเสียวอะ จริงๆ
Men Talk Hangout by สิงห์โซดา
ผู้ชายคนนี้นะฮะเป็นรุ่นพี่ผมเองนะครับผม มีโอกาสร่วมงานกับเขามานานแล้วและที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีผลงานในด้านของ MV แล้วก็โฆษณามาเยอะมากนะครับ
หนูอยากเป็นหมอค่ะ อยากเรียนสูงๆค่ะ อยากจบด็อกเตอร์
ซึ่งพี่ผมคนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยก็จะมีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งถ้าสังเกตดูให้ดีเนี่ยมี character ที่แตกต่างกันมากนะครับแต่ผลงานของพี่เขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแนวจริงเขาจะมีลายเซ็นอยู่ในการถ่ายทอดเรื่องราวของเขาผ่านทางมิวสิกวิดีโอและพี่คนนี้ของผมนะฮะก็คือพี่ดิวนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่ผมกับพี่ดิวนะครับจะมานั่ง hang out อยู่ที่นี่ผมว่าเรานะฮะไปเจอกับน้องผมก่อนดีกว่านะครับกับน้องเซบาสเตียนในช่วงของ Check-in Singha Samran ครับ
อ้าว สวัสดีชาว Men Talk Hangout ทุกท่านครับ แน่นอนเจอเซบาสเตียนทีไร มีเรื่องต้องออกไปซ่าทุกที เพราะฉะนั้น let's go และนี่ก็คือร้าน Play Yard by Studio Bar ที่ลาดพร้าวซอย 8 นะครับผม ตามผมมาดีกว่าครับ และภารกิจกระจายความซ่าของผมที่จะพาคุณมาสิงสำราญกันที่นี่ครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับ Play Yard by Studio Bar สังเกตจากการตกแต่งของร้านแล้ว ทุกอย่างมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่กลับมีความ create มาก ๆ และที่ขาดไม่ได้กับบรรยากาศแนวสนามเด็กเล่นหลังบ้านแบบ Open Air ส่วนด้านในเป็นสตูดิโอที่รวบรวมไปด้วยของตกแต่งเก่าๆ บอกตรงๆ ว่าให้บรรยากาศอิสระที่แอบซ่อนความสนุกไว้เพียบเลยนะครับ จัดการสังหารเรียบร้อยแล้ว ระหว่างรอนี่เลย Check-in Singha Samran ขั้นตอนง่ายๆครับ เพียงโหลดสิงห์สำราญจาก App Store ก่อน แล้วคุณก็จะทราบสิทธิประโยชน์จากทางร้านต่างๆ มากมายครับ ไหนๆก็มาซ่ากันที่ร้านนี้แล้ว ต้องลองจานเด็ดที่นี่ครับผม หมูกรอบทอดกระเทียม มีผักกระเฉดกุ้ง ลุยกันเลย หมูกรอบทอดกระเทียม โอ้ย อยากจะร้องกรอบฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนั้นกรอบทั้งปากเลยครับผมมีผักกระเฉดอันนี้ครับความนุ่มๆของหมี่นะครับกับรสเผ็ดๆนิดๆหน่อยๆกุ้งเนื้อแน่นกินเข้าไปเต็มปากแล้วโอ้ยอยากจะกินอีกคำหนึ่งเลยครับผม รสชาติขนาดนี้ได้แต่นั่งดูที่บ้านคงไม่ได้ช่วยอะไรครับ อย่างนี้ต้อง เช็คอินด้วยตัวเองครับ
Check in.
เฉพาะชาวสิงห์สำราญนะครับ ที่จะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ติดตามรายละเอียดได้ในแอปของสิงห์สำราญนะครับ นั่นไง The Gang on Arrive มาละเดี๋ยวได้เวลาไป hang out แล้วครับ บ๊ายบาย เจอกัน
ถ้าเกิดนับ MV อย่างเซโรงัง เจ็บและชินไปเอง หรือแม้กระทั่งโฆษณาสุดซ่าอย่างสิงซ่าถึง F1 ปาร์ตี้มันถึงสิงคโปร์ 2013 ด้วยแล้ว เรื่องราวการทำงานต้องเป็นที่น่าสนใจสุดๆ แล้วถ้าเกิดนึกถึงช่วงเวลา hangout ของเขาจะน่าสนใจขนาดไหน ไปเริ่มชิวๆกับคำถามเบาๆ ระดับหนึ่งก่อนได้เลยครับ Men Style ดีกรีความซ่า Level 1
พี่ดิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่างานของพี่เนี่ยมันจะออกแนวติดหน่อยพี่ว่ามันจริงไหมครับ
ไม่ได้ติดธรรมดานะ จะมีชึ่งด้วย
ติดชึ่งเหรอ
งานแบบนี้มันอาจจะดูติดนะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นงานที่ค่อนข้างใช้จินตนาการสูง
อืม
บางทีคนเข้าใจยาก
ครับ
ก็เลยมองว่าติดจริงแล้วไม่เลยครับ ก็ปกติทั่วไป แต่ว่าจะต้องมีช่วงเวลาที่ส่วนตัวเนี่ยมากกว่าคนอื่นนิดนึง
อืม
อารมณ์เหมือนเข้าฌานนั่งสมาธิอ่ะจะต้องมีเวลาอย่างนั้นนะ
ที่จบมาจากทางนิเทศศิลป์
ใช่ครับ
ใช่ไหม ซึ่งจริงนิเทศศิลป์มันไม่ใช่อยู่ในสายของ MV หรือการกำกับเลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่ครับ จริงๆ การได้เรียนศิลปะครับก็คือนิเทศศิลป์นะครับเนี่ยมันช่วยทำให้เรามีพื้นฐานมององค์ประกอบศิลป์ออก
ครับ ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสี
อืม
แสง
อืม
การจัดวางองค์ประกอบภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ได้เรียนพวกถ่ายทำหรือว่าการกำกับมาโดยตรง
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเป็นครูพักรักจำหมดเลยครับ เป็นความชอบล้วนๆ ได้เริ่มทำงานนะครับที่ Bakery Music นะครับ
ครับ
ตอนนั้นทำหนังสือ Cash กับ
Cash
Manga Cash มีพี่ปูนะครับที่ตอนทุกวันนี้เป็นบกชีตอันโด่งดังเนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็เป็นลูกพี่ที่แบบปลุกปั้นกันมานะครับ
ครับ อืม
ก็จากเด็กคนหนึ่งเราจะทำแบบกราฟิกได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ graphic design ได้ยังไงก็ลองทำช่วงเรียนเนี่ยทำงานไปด้วย
ครับ อืม
ที่เบเกอรี่แล้วก็พอ T4 เนี่ยก็เลยลองทำหนังโฆษณาส่งประกวดก่อน แล้วก็ได้รางวัลที่ 1 เลย Junior Tag Award ในปี
อืม
3 ตอนเรียนปี3มิวสิกวิดีโอเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่
ใช่
รวมกัน
เออ
รวมกันแล้วมันแบบตอบโจทย์ที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ลองไปขอวงโมโนโทน
อืม
วงโมโนโทนตอนนั้นดังมาก
นี่คือ อันแรกเลยว่ะพี่ที่พี่ทำ MV เนี่ยของโมโนโทนเลย
ใช่ แล้วเป็นเพลงแรกของโมโนโทนด้วย MV แรก
นั่นคือเพลงอะไร
Celebration
โอ้โห
ตอนนั้นเนี่ยมั่วคำเดียวเลย <laughs> แต่ไปเจอกันในงาน Channel V
ครับ
นะครับ ก็เลยบอกเฮ้ยอยากทำส่วนตัวผมรู้สึกว่า ตัวนั้นน่ะเปลี่ยนชีวิต วันหนึ่งที่คิดได้แล้วว่าหน้าคอมพิวเตอร์แล้วว่าเฮ้ยเราไม่ละเราจะไม่ทำกราฟิกละ
อืม
นะครับ ก็เลยรวบรวมผลงานเนี่ย ไปเสนอกับพี่บุ๊กอลงกตเอื้อไพบูลย์
ครับ
นะครับ แล้วพี่บุ๊กก็มาสะดุดตัวมิวสิกวิดีโอเนี่ยแหละ
ครับ
พี่บุ๊กก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรนะ พี่บุ๊กก็เลยชวนมาเป็นลูกศิษย์
อืม
มาทำด้วยกัน ตั้งแต่อยู่ Music Bugs อะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ หรือว่าวงเกิล
โอ้โหทันทันดิทันดิโอ้
ทันไหมเนี่ย ลาบานูนอะไรเงี้ย
อ่า
ตัวหนึ่งเลยครับที่ทำแล้วได้รางวัล
ครับ
นะครับ ก็คือเพลงปลายทาง ของ Body Slam คือเพลงมันดังไง
อ๋อ
ได้รางวัลเพราะเพลงมันยอดนิยม
<laughs> อ่าอ่า
Channel V ก็ให้รางวัลมิวสิกวิดีโอยอดนิยม เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นจากการเปลี่ยนสายปุ๊บ
อ๋อ
แล้วก็ไปได้รางวัลอะไรเงี้ย
ครับ โอ้โห นี่เป็นแค่เลเวลแรกนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่าเลเวล2เนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
Men Style ดีกรีความซ่า Level 2
มาถึงเลเวลที่2แล้วพี่ผมอยากจะเจาะเรื่องของการทำงานในการกำกับของพี่หน่อยดีกว่า
ครับ
เวลาพี่กำกับเนี่ยสไตล์ในการกำกับของพี่เนี่ยเป็นยังไงครับ
โอ้เป็นกันเองมากครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้จะแบบสบายๆเลยจะสบายๆแล้วก็พยายามไม่ให้กองเนี่ยเครียด
อืม อืม
นะครับ ยกเว้น มันเครียด <laughs> ยกตัวอย่างเราถ่าย
อืม
MV เซโลงัง
โอ้โห
คือเราไปแบบว่าเราไปเอาตรงนั้นเลยอ่ะอะไรเงี้ยซึ่ง
ไม่ได้ขอด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ขอสิครับ <laughs> ตรงนั้นเลยเราก็แบบว่าเอาลุยอะไรเงี้ย
อ่า
จนพี่ตำรวจมาแล้วแหละ
เออเออ
<laughs> มาแล้วแบบว่าสรุปพวกทำอะไรฮะ <laughs> อะไรเงี้ย
<laughs>
ก็แบบว่า ครับไปก็ส่งตัวแทนไปคุยกับพี่เขาในป้อมไป
ไปเจรจาระหว่างที่เราก็ยังถ่ายกันอยู่
ใช่ <laughs> ไปคุยกับพี่เขาหน่อย
<laughs> เป็นงานซื้อเวลา
สุดท้ายพี่ก็ใจดีฮะเขาปิดไฟแดงให้
ฮะ เอาไปได้ด้วย
ปิดเลยบอกน้องจัดไป
เออนักแสดงแล้วก็นักร้อง
ครับ
พี่ต้องกำกับทั้งสองอย่างแล้วอันไหนจะติด มากกว่ากัน
<laughs> จริงๆติดไม่ติดนี่ก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนครับแต่ถ้าบางทีเราไปเจอแบบ
อ่า
ศิลปินที่แบบรุ่นใหญ่
อืม
หรือ เขาอาจจะมีตัวตนเยอะหน่อยอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะยากหน่อยในการทำงานอะไรเงี้ย
แล้ว แล้วมีมาที่เขาบอกว่าเขามุมนี้แต่พี่รู้สึกว่าอีกมุมหนึ่งของเขาดีกว่า
มีนะ
แล้วพี่บอกเขาไหมอ่ะ
ก็พยายามทำให้ดู
<laughs> มุมพี่มุมไหนฮะ
โอ้โหเนี่ยมุมท็อปที่ท็อปแย่งไปแล้วฮะ
โอ้พี่รู้มุมตัวเองด้วยเหรอ
ถ้าเซตมุมมาจากบ้านแล้วโดนท็อปแย่งไปแล้ว
โอ้โหย้ายได้ไหนลองดูดิ
เลย ล้อเล่นล้อเล่น
ลองดูผมอยากจะเห็นมุม
อาจจะดีขึ้นมา
ลองดูลองดูเพราะพี่ทำการบ้านมาแล้ว
มา นะเราเป๋ไปด้านนี้เราก็จะชนกัน
เดี๋ยว
งั้นขอแลกเลยนะขอแลกเลยนะครับ
ผมด้านไหนวะ
ด้านนี้ด้านนี้มาด้านนี้ของเราไปด้านนี้เราจะชนกันพอดีฮะ
อ๋อ อ๋อ เราก็จะชนเหมือนกัน ทีนี้ผมดูด้อยลงมาเนี่ย
ดูดีขึ้นฮะ
อย่างนี้เป็นแบบวินวิน
ได้ ถูก
วันนี้ผมเจอพี่ดิวก็ดีแล้วจะได้ปรึกษาหน่อย คนชอบหาผมเนี่ย หน้าตาแบบขี้เก๊กกวนตีนเงี้ยพี่ ผมทำไงได้ก็หน้าผมเป็นอย่างเงี้ย
จริงพี่ก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นมากนะเป็นไปได้นี่อยากจะแลกหน้ากันด้วยซ้ำ
เนาะ
<laughs> จะได้ขอยืมไปใช้บ้างอะไรอย่างนี้นะ เริ่มจากการปู background ให้นักแสดงก่อนว่า
ครับ
เฮ้ยนายกำลังแบบ มีความสุขว่ะวันนี้ เจอหญิง คุยกับ กล้องนะ
อ่า
ให้รู้สึกว่าคุยกับ สาวสวยคนหนึ่ง พร้อม5 4 3
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Men Talk หน้าตาดูมีประกายวะ
เป็นประกาศไปปะ
<laughs> ดูเกินจริงวะ
ดูเกินจริงไปนิดหนึ่งนะอะไรบางอย่างนะ
ถ้าผมชอบใครผมจะเขินไงพี่
เอาเหรอฮะ
เออ
อ่ะงั้นเปลี่ยนใหม่
ไม่กล้ามองสายตาแล้วไม่กล้ามองกล้อง
ถ้าเรารู้ background งี้ปุ๊บ
ต้องเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนได้
ต้องเปลี่ยน brief อาจจะรู้สึกว่าเราพูดกับเพื่อนสนิท
เฮ้ยเป็นไงวะ
<laughs> เอาเนี่ย5 4 3 2
เฮ้ยขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Men Talk เว้ย
เว้ย พี่แนะนำนะ อยู่บ้าน
<laughs> เลิกทำรายการ
เลิกดีกว่า
ไม่เหมาะแล้ว
ก่อนที่ท็อปจะล้วงลึกถึงการงานและการ hang out ซ่าๆของคุณดิวไปมากกว่านี้ ตอนนี้เราขอคั่นด้วยอีเวนท์ที่จะแนะนำวิธีสุดซ่า ที่จะพาคุณไปซ่ากันถึงสิงคโปร์กับงานสิงซ่าถึง F1 ปาร์ตี้มันถึงสิงคโปร์ 2013 จะเป็นยังไงติดตามเซบาสเตียนไปเลยครับ
สวัสดีครับ พี่ท็อปและก็ชาว Men Talk ทั้งหลายนะครับ วันนี้เซบาสเตียนก็ได้มาอยู่ที่งานโรดโชว์ของสิงซ่าถึง F1 ปาร์ตี้มันถึงสิงคโปร์ 2013 งานนี้ประสบการณ์ความซ่าจะอยู่ที่เลเวลไหน เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับ allez และแคมเปญนี้ต่อยอดความสำเร็จจากปีที่แล้ว เพื่อให้คุณได้สัมผัสไลฟ์สไตล์ระดับโลก และความซ่าในแบบฉบับของโซดาสิงห์ครับ
ปีที่แล้วนะครับเราก็จัดมาเป็นปีแรกนะครับประสบความสำเร็จมากๆปีนี้เราก็จะจัดรอบอยากให้ผู้โชคดีของสิงห์นะครับไปเที่ยวแล้วก็ได้พบประสบการณ์ดีๆกัน ของเราปีนี้ก็จะพาไปกินนะครับพาไปเที่ยวนะครับแล้วก็พาไปดู F1 ซึ่งต่อหัวเนี่ยก็150,000 บาทนะครับเราจะพาไปทั้งหมด2คนครับเป็นประสบการณ์ที่ผมเชื่อว่าถ้าได้ไปเนี่ยจะประทับใจมากๆ
ไฮไลท์ของงานนี้ตัวนี้เลยครับผม F1 Simulator เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายกันครับ อย่างกับมืออาชีพครับ
อู้
เริ่มสนุกกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วคนที่อยากจะร่วมเล่นสนุกกับเรานะครับ นี่เลยครับ 6 ทางเลือกครับผม อยู่ที่ว่าคุณซ่าระดับไหน 20-23 กันยายนนี้ เจอกับสิงซ่าถึง F1 ปาร์ตี้มันถึงสิงคโปร์ 2013 ครับ และงานแบบนี้โซดาสิงห์เท่านั้นที่จะพาคุณไป F1
Men Style ดีกรีความซ่า Level 3 2
มารายการเนี้ยคือเครื่องดื่มของเรามันซ่ามากนะพี่มันก็เลยต้องมีในเรื่องของแบบว่า
นะ
ความ ซ่าหน่อย
นิดหนึ่งนะนี่ก็เพิ่งทำโฆษณาให้ไปนะฮะ
เออ โฆษณาเขาเป็นยังไงบ้างอะพี่
ก็ทำเป็นแบบ F1 เลยนะครับก็เป็น
ที่จะไปสิงคโปร์นี้
ใช่ใช่เป็นแคมเปญนี้เลยที่กำลัง on air อยู่นะครับ
ครับ
แต่มีวัยรุ่นสมัยวัยต้องย้อนวัยรุ่น
เออเฮ้ย
<laughs> ย้อนกลับไปหน่อยคือแบบว่า
ก็ยังดูวัยรุ่นอยู่ หน่อยหน่อยด้วยเหรอพูดว่าหน่อยด้วยเหรอ
หน่อยเดียวหน่อยเดียว <laughs> ไม่ห่างกันเยอะ <laughs> นะครับก็มีแบบว่าไปเที่ยวแบบว่าผับเต้นๆอยู่มี มือมาลูบ ก้นเราแล้วก็ปาด swirl ขึ้นมาเราก็เอาแล้ววะ
ได้ละคืนนี้
แน่นอนแน่นอนคืนนี้หันกลับไป
หญิงหรือชาย
ชายในเครื่องแบบด้วย
ในเครื่องแบบด้วยเหรอเครื่องแบบอะไร
ไม่ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้รีบหันควับกลับเลยครับจาก
เฮ้ย
slow motion หนัง cut จึ๊บเปลี่ยนเพลง
ปุ๊บ
เรียกพรรคพวกเลยไม่ได้เลยเว้ย เราคิดว่าวันนี้
<laughs> ไม่ไหวแล้วเหรอ
เราผิดถิ่นแล้วล่ะ
นี่ผมจะบอกนะว่าตั้งแต่ผมคุยพี่เนี่ยเลเวล1กับเลเวล3นี่มันต่างกันมากนะ ตอนนั้นที่พูดในเรื่องของการทำ
ใช่
MV มันยังเป็นแบบว่า
เบบีอ่ะ
ยังเป็นแบบอารมณ์แบบว่า
<laughs> เด็กมาก
art art อาจจะเป็นมุมมองของ art art อยู่แต่เมื่อกี้พี่แบบ จัดได้หมดอะจะเอาอะไรอะ
เออใช่ใช่
<laughs> วันนี้เนี่ยเราได้รู้หลายมุมเลยนะครับของพี่ดิวนะครับรู้สึกว่าเทปเนี่ยมันมากๆจริงๆผมขอบคุณมากเลยนะครับพี่ดิวครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ผมอยากจะฝากอะไรไว้นิดหน่อยนะครับก็ผมมีความรู้สึกว่าเราไม่ควรจะตัดสินภาพลักษณ์แต่ภายนอกนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราตัดสินเขาไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ยว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือดูน่ากลัวหรือดูอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอได้คุยได้รู้จักในแง่มุมที่ดีๆจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ยมุมมองเราเปลี่ยนไปคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องตัดสินคนแค่ภายนอกแค่เท่าที่เราเห็นนะครับ